แต่ว่าเริ่มต้นเรื่องแรกใครที่อยู่หอพักใครที่อยู่แฟลตอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คนเดียว
ค่ะ
อยากให้ดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับเพื่อนข้างห้องใช่ว่าจะไว้ใจได้ทุกคน
เออ
จู่ๆเนี่ยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในห้องของผู้หญิงถือลักษณะกิ่งไม้เข้ามา
อืม
จะทำร้ายร่างกายด้วยนะครับไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันคุณผู้ชม
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะพี่ตา
เออ กูมีคลิปแล้วเดี๋ยวกูจะไปแจ้งความ
พี่ตาอย่า เป็นไร ผมไม่ได้เป็นไรพี่ตาผมไม่ได้มีอาการ
เออ นี่นะมันถือไม้เข้ามา
อย่าพี่ตา
กูจะส่งคลิปแจ้งความคอยดู ไอ้ได้เข้าไปนอนในคุก
ใจเย็นใจเย็น พี่ตาผมไม่ได้ว่าอะไรใครเลย
เป็นไอ้กู รับประสาทกูเหรอ
ไม่มีใครหลอนเลย ไม่มีใครหลอนเลย
โอ้ดูดิเขามาเหมือนลักษณะเอาเอาไม้มาฟาดด้วยนะถ้ายินเสียงอ่ะแล้วที่เขาเรียกพี่ต้าพี่ต้าเนี่ยเพราะว่าเขารู้จักกันนะ
อุ๊ย เออ เออ
เป็นอดีตเพื่อนร่วมร่วมห้องร่วมหอ
ค่ะ
ที่อยู่หอที่อยู่ห้องใกล้ๆกัน
อืม
อยู่หอเดียวกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ภายในหอนี่แหละนะครับผู้เสียหายก็เลยบันทึกไว้แล้วเขาเลยจำได้นะรู้จักกันดีนะฮะผู้ชายคนนี้ท่าทางขึงขังเลยถือกิ่งไม้เข้ามาลักษณะคือมาแบบมาหาเรื่องอะฮะ ในคลิปเนี่ยนะครับก็จะมีเสียงผู้หญิงที่ลักษณะโวยวายหน่อย
เออ
ว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องจะเอาเรื่องจะเอาติดคุกเอออะไรเงี้ยอีกคนนึงก็จะซอฟหน่อย
มันก็จะถ่ายคลิปไว้เออ ค่ะ
เอออีกคนนึงเนี่ยนะจะพูดจาลักษณะสุภาพเออว่าไม่อยากมีเรื่องเออพี่ต้าออกไปยาอะไรแบบเนี้ยนะครับเออนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
หลังเกิดเหตุวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กบินทร์บุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีไปที่เกิดเหตุไปที่ห้องพักแห่งเนี้ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ไปเจอนะครับกับนางสาววัลพินนะฮะอายุยี่สิบสี่ปี คนที่ถูกบุกเข้ามาในห้องนี่แหละนะครับเธอก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อในต้านะฮะถือกิ่งไม้เข้ามาโวยวาย
ค่ะ
แถมยังยกเก้าอี้เหล็กนะครับที่อยู่หน้าห้องเนี่ย จะเอามาฟาดพวกเธอด้วย
เออ
ถามว่าไปทำอะไรให้เธอบอกไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะสามสิบมิถุนายน
โอ้
กูจะไปแจ้งความ
นายต้าเนี่ยเคยบุกเข้ามาทีหนึ่งแล้วมาชกหน้าพ่อเขาที่กำลังนั่งอยู่หน้าห้องเออนะครับแล้วจู่ๆพอก่อเหตุเสร็จก็เหมือนกับย้ายออกย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเห็นว่าเนี่ยนะไปเช่าห้องอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
โอ้
ทุกคนก็คิดว่าเขาออกไปแล้วคงไม่กลับมาอีก
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะมาอีกแล้วนะครับกลับมาทำร้ายโดยที่ไม่รู้สาเหตุไม่ได้ทำอะไรให้
ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้โกรธเคืองกันมาก่อนเหรอ?
เออไม่มีนะเขาบอกว่า
เออมันแปลกนะ
เออเขาบอกไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีอะไรที่ทำให้บาดหมางใจกันแบบ
อันเนี้ยเหมือนเจ็บแค้นน่ะ
เหมือนฝังใจอะไรมานะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละไม่รู้ว่าหลอนอะไรอย่างที่ในคลิปเขาบอกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เออ
เธอบอกว่าถ้าเธออยู่คนเดียวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวันนั้นเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยแฟนอยู่ด้วยนะครับมีเพื่อนของแฟนเนี่ยนะฮะอยู่ในห้องด้วย
อืม ค่ะ อื ม
เออนะ ก็ไม่มีใครไปทำร้ายเขาเขาก็ไม่กล้ามาทำอะไรมากนอกจากถือไม้เข้ามาเหมือนลักษณะจะฟาดเท่านั้นเองนะครับเธอไปแจ้งความไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลองฟังต้นสายปลายเหตุดูนะครับ
เมื่อคืนนี้ที่เห็นก็ตามคลิปเลยค่ะ แล้วก็คือก่อนหน้าเนี่ยที่ที่มีประเด็นที่เขาบุกเข้ามา คือก่อนหน้านี้เขาอะได้อยู่หอเดียวกับหนู แล้วเขาอะเหมือนเขาเชิงแบบว่าหลอนนะคะเออเขาเข้ามาเขาเข้ามาทำร้ายพ่อก่อน คืนก่อนวันนั้นที่เขาจะย้ายออกไป เขาได้มาทำร้ายคนในหอ เออ แล้วก็คือคนในหอก็ไม่เอาแล้ว คือให้ย้ายออกไปเลย
ก็เนาะพอรู้พฤติกรรมอย่างนี้ก็ต้องระวังตัวกันละ
เออ ค่ะ
นะอย่างน้อยไปแจ้งความไว้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตามตัวให้เพราะถ้าปล่อยอย่างเงี้ยอีก
อืม
สองสาม วันเกิดมาอีก
เนาะ
อ่าแล้วทีนี้ถ้าไม่ใช่แค่ไม้ล่ะเป็นอย่างอื่นจะทำยังไงเออต้องฝากฝากตำรวจด้วยเนาะ
โอ้ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ เป็นอุทาหรณ์เลยนะ แล้วก็ใครที่อยู่หออะ
ครับ อืม
ล็อกประตูให้แน่นหนา เพราะว่าดูสิเขาบุกเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเปิดประตูไว้หรือเปล่า
ใช่ เออนะครับ
นะคะ